บ้ากลับบ้านไกลมากเลยอ่ะ
เบน เบน
เบนหลัง
ขอบคุณครับ ได้ละ เอาไปทำอะไรอ่ะ
เป็นพวงกุญแจ
มันเป็นพวงกุญแจอ่ะ
จ่ายตังค์มาด้วย
ห้อย
อ๋อเนี่ยนะ
ห้อยโทรศัพท์ไหมล่ะใหญ่มาก
เอาไว้ห้อยโทรศัพท์
ห้อยโทรศัพท์ไหม
ห้อยพวงกุญแจรถ
เดี๋ยวเจอกัน โอ้ ก็มีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือไปกันนะหมายถึงว่าไปดูคอนเสิร์ตกันไหม
ไปค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคเราเป็นไป แล้วก็มี แคปสันอีกใช่ไหม
ใช่
เจอกันครับ
เบน เบน21นี้ไม่มีรางานแล้วเหรอ อ้าว
21
อ๋องั้นอ๋อใช่รับเสด็จมีร้องเพลง
อ๋อ
อ้าว
ในตาราง
ในตารางห้า
อะไรนี่ว่า
25ใช่ใช่ใช่
21ไม่มีแล้วเหรอ
21ไม่เห็นมีในตารางเลย
อ๋อเออในตารางไม่มี
มันไม่มีใช่ไหม
แล้วเป็นชวนใครอ่ะ พี่เอ็ดเป็นชวนใคร
ไม่แต่ในใบงานมันมีวันที่21อ๋อ ไม่มีนะคะวันที่21โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ <laughs>
ป้ากลับบ้านกัน ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย
ครับ เจอกัน
เดี๋ยวก่อนนะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ